สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 613 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย นี่เจ้ากล้าดียังไง ข้าคือราชันอมตะเฟิงจิน ว่านเซียวคือบุตรชายคนเดียวของข้า เจ้ามดปวก เจ้ากล้าดียังไง เป็นเพียงแค่เจตจำนงหนึ่งกำมือของคนผู้หนึ่งกล้ามาข่มขู่ข้าเชียวหรือ ฉินหนานฝากไว้ก่อนเถอะแก ไม่คิดเลยว่าเขาจะมีกระบวนท่าหลบหนีที่ทรงพลังถึงเพียงนี้ อย่างว่าแหละนะ เขาคือบุตรชายของผู้ปกครองไร้เทียมทาน เขาค่อนข้างแตกต่างอย่างมากเมื่อเทียบกับอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบโดยทั่วไป และสำหรับผนึกพิเศษอันนั้นมันน่าจะยังใช้ไม่ได้ผล เนื่องจากมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นหลังจากที่ว่านเซียวสามารถหลบหนีไปได้ หากข้าไม่บังเอิญพบเจอกับว่านเซียวอีกครั้ง ข้าจะรอจนกว่าจะได้ขึ้นเป็นอมตะ และกลายเป็นผู้ปกครองไร้เทียมทานเพื่อที่จะควบคุมราชาอมตะเฟิงจินให้อยู่ภายใต้อำนาจของข้า นั่นมัน คนพวกนั้นเทพสวรรค์ขั้นสูงสุดถึง10 คน อันดับแรกเลยข้าควรจะออกไปจากที่นี่ก่อน ด้วยความสามารถที่มีอยู่ในตอนนี้ข้าสามารถบดขยี้เทพสวรรค์ขั้นที่ 5 และสามารถเอาชีวิตรอดได้จากคู่ต่อสู้ที่อยู่ระดับเทพสวรรค์ขั้นที่ 8 ได้เลย อย่างไรก็ตามข้ายังห่างไกลอย่างมากจากเทพสวรรค์ขั้นสูงสุด ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ต้องเผชิญหน้ากับพวกเขาทั้ง10 คนในเวลาเดียวกันเลย นี่ก็ผ่านมา100ชั่วลมหายใจแล้วข้าหนีมาไกลพอสมควรคงจะหนีรอดจากพวกเขาได้แล้วละมั้ง ข้าจำเป็นต้องหาสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับการพัฒนาพลังวรยุทธ์ให้ไปสู่ขอบเขตเทพสวรรค์ มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับข้า หากข้าสามารถพัฒนาไปจนถึงระดับเทพสวรรค์ขั้นที่ 5 ได้ พื้นที่อมตะโบราณแห่งหนึ่งในแคว้นอมตะขนาดเล็กเสวียนผิง อย่างแม่น้ำแปรเปลี่ยนก้าวทำนองกำลังเปิดให้เข้าได้แล้ว พื้นที่อมตะโบราณกำลังจะปรากฏอย่างนั้นเหรอ ฮะ ด้ายแดงนี่ ข้าจะขอแนะนำว่าเจ้าไม่ควรไปที่แคว้นอมตะขนาดเล็กเสวียนผิง แม่น้ำแปรเปลี่ยนก้าวทำนองจะสามารถให้เข้าไปได้อย่างน้อยในอีก3 เดือนหลังจากนี้ แล้วทำไมข้าถึงไม่ควรไปล่ะ นี่เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าพื้นที่อมตะโบราณจะเพียงพอที่จะทำให้เจ้าขึ้นสู่ความเป็นอมตะนะ เจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าตอนที่เจ้าสำเร็จขอบเขตจักรพรรดิยุทธและสำเร็จขอบเขตเทพยุทธได้เป็นอย่างไร ความพยายามในการเป็นอมตะของเจ้านั้นแตกต่างจากของคนอื่นมากก็คือสมบัติผ่านพบโชคชะตาที่เจ้าต้องการและระดับของเหตุการณ์จะแตกต่างไปด้วยเช่นกัน เมื่อตอนที่ข้าพยายามขึ้นสู่สวรรค์ครั้งแรกมีพื้นที่อมตะโบราณแค่เพียง8แห่ง ดังนั้นความพยายามของข้าจึงไม่สำเร็จ ครั้งที่สองข้าสำเร็จอย่างยากลำบากด้วยพื้นที่อมตะโบราณ14แห่ง เช่นนั้นท่านกำลังจะพูดว่าข้ากำลังต้องการอย่างน้อย 14 สถานที่อมตะหรือมากกว่านั้นในการจะขึ้นสู่การเป็นอมตะอย่างนั้นหรอ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไงว่าสถานที่อมตะจะเกิดขึ้นกี่แห่งอย่างนั้นหรอ สนามรบอมตะโบราณและพื้นที่ต้องห้ามจะปรากฏขึ้นเพียงแค่ในทุก 20 ปี หรือทุก 40 ปี และทุกครั้งจะมีจำนวนน้อยมาก หรือประมาณ 10 แห่งเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้จำนวนที่แน่นอน แต่ว่าในการประชุมจักรพรรดิเก้าสวรรค์ได้ข้อสรุปกันว่าครั้งนี้จะมีพื้นที่อมตะโบราณเพียงแค่ 3 แห่งเท่านั้น มีแค่ 3 แห่งอย่างนั้นเหรอ แล้วข้าจะขึ้นเป็นอมตะได้ยังไงกัน แล้วมันไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆเหรอ มีสิ มีหนทางสำหรับทุกสิ่งบนโลกใบนี้รวมถึงการกระตุ้นพื้นที่อมตะโบราณ ตอนที่ข้าพยายามจะขึ้นสู่อมตะเป็นครั้งที่สอง มีพื้นที่อมตะโบราณเพียงแค่ 9 แห่ง แต่ด้วยกลอุบายบางอย่างสุดท้ายมันก็มีทั้งหมด 14 แห่ง กลอุบายนั้นมันทำยังไงอย่างนั้นเหรอ กลอุบายเหล่านั้นคืออะไร ข้าไม่ได้รับอนุญาตให้บอกเจ้า และเจ้ายังคงไม่สามารถทำมันได้ในตอนนี้ แต่อย่างไรก็ตามหากเจ้าสัญญาว่าจะติดค้างหนี้บุญคุณของข้า ข้าจะยอมให้จำนวนของพื้นที่อมตะโบราณเพิ่มขึ้นถึง 14 แห่งหรือมากกว่านั้นแน่ ถ้าท่านสามารถทำได้จริง ข้าก็จะให้คำสัญญาต่อท่าน ถ้าอย่างนั้นก็ถือเป็นอันตกลง ข้าจะเปลี่ยนจากการไปที่แคว้นขนาดเล็กเสวียนผิงเป็นสำนักชงอยู่ไทหวงดีกว่า ในเมื่อจักรพรรดินี้ได้ปฏิเสธคำเชิญทุกขั้วอำนาจแต่นางลงเอยด้วยการเป็นผู้อาวุโสผู้ทรงคุณวุฒิของมหาอำนาจนี้ แสดงว่าข้าต้องไปดูสักหน่อย เอ๊ะ หรือว่าคนของหลงเสวียนหลิงมาเพื่อสังหารข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าเป็นใคร ท่านพี่ชินหนานข้าคือชิวหง ท่านจำข้าได้ไหม ชิวหงอย่างนั้นเหรอ แน่นอนสิ ข้าจำเจ้าได้ ตอนนั้นข้าต้องขอขอบคุณร่างกายของชิวหงผู้นี้แหละที่ทำให้ข้าสามารถอยู่บนพื้นที่เก้าสวรรค์ชั้นฟ้านี้ได้ ข้าต้องขอขอบคุณท่านพี่ชินหนานที่ทำให้ข้ากลับมามีชีวิตได้ พี่ชินหนานข้ารู้ว่าท่านพยายามที่จะพัฒนาพลังวรยุทธ์ของท่านเพื่อเตรียมตัวในการพยายามขึ้นสู่ความเป็นอมตะ ข้าเพิ่งจะตอบรับการแสวงหาบางอย่างที่มีคุณประโยชน์อย่างยิ่งทำไมท่านไม่ไปกับข้าล่ะ ข้าไม่รู้ว่าท่านพี่ชินหนานจะเชื่อข้าหรือไม่ แต่ข้าขอสาบานว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้าก็ไม่มีวันทรยศพี่ชินหนานอย่างแน่นอน ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นหรอก บนพื้นที่เก้าสวรรค์ชั้นฟ้าอันกว้างใหญ่นี้ แต่เราก็ได้พบกัน โชคชะตาพาให้เรามาพบกันแล้ว และเจ้าก็เชิญข้าทำไมข้าจะไม่ไปล่ะ รอข้าที่เมืองโบราณเงียบงัน ข้าจะไปที่นั่นภายใน1 วัน ถ้าอย่างนั้นข้าจะรอพี่ชายชินหนานอยู่ที่นั่นนะ เมืองข้างหน้านี้ก็คือเมืองโบราณเงียบงันหนึ่งใน 23 เมืองโบราณที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสำนักชงอยู่ไทหวง ตามที่เห็นในป้ายอมตะหมื่นเต๋าสำนักชงอยู่ไทหวงมีพื้นที่เต๋าเซียนฟูอยู่ 19 แห่ง และมีพื้นที่แสวงเต๋าอีก 2 แห่ง ข้ามีความสนใจเกี่ยวกับพื้นที่แสวงหาเต๋ามาโดยตลอด เพราะฉะนั้นถ้าข้าไปถึงข้าจะลองถามชิวหงดูในภายหลัง การทดสอบเพื่อเป็นศิษย์ฝ่ายนอกของสำนักชงอยู่ไทหวง เพียงแค่ 10,000 ศิลาอมตะ และข้าจะสอนเจ้าว่าทำอย่างไรถึงจะได้เป็นศิษย์ฝ่ายนอก